อู้จ้า อืม ช่ำๆแบบนี้เลยอู้ยเนื้อปู มาจ้ะ อืมป้าดพุ่นนะ เส้น อุ้ยพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ เส้นขนมจีนตำมี่คือเก่าจ้า ขอม้วนเส้นก่อนละกัน กินผู้เดียวจ้ะมื้อนี้ หนุ่ยไปขายของ อืม
ป้า เป็นตาแซ่บแท้
อืม แซ่บแห้งน้องจ้า ตำเองพร้อม หนวดหมึกจ้ะ อืม ปูจ้ะสดๆเลย อู้จ้า อืม ช่ำๆแบบนี้เลยอู้ยเนื้อปู มาจ้ะ อืม แซ่บอีหลี
ไปหรอ ก็รออะไร รอไหม
แซ่บตัวเนาะ อุ้ยลืมหยัง พี่ฟ้าเอาแคบหมูให้แม่หน่อยน้องจ้าเอาแคบหมูให้นะ เออแกะให้หน่อย
มีทำตัวมีประโยชน์
อืม มีคนกินบ่ได้ อืม แซ่บมากเลยเนาะหญิง หืม กรอบ หืม อืม หลายพวก นี่ติดกัน ปาด เกี่ยวจ้ะ อืม มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้องบ่มีไผกินน้ำเนาะมื้อนี้ หญิงจาก็กินบ่ได้ อืม ชอบ นี่ตนคนกินบ่ได้เด้ บ่แม่นว่าบ่เอิ้นเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นกินบ่ได้ เพิ่นยังกินบ่ได้ตอนนี้ อื้อหือ อ๋อ ข้าเหงือก จ้า ป๊าด หนวดหมึกจ้ะ เอา พันจังไดล่ะจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันหนวดหมึก จ้า เส้นเบิด เลยเอิญมากินเส้นเบิด ไม่เอา
น้ำแข็ ง
มันกินไม่ได้
ได้
เฮีย นั่น เอาเส้นมาให้แม่ด้วยเร็วเส้นหมดแล้วเนี่ย ครับ กินเลยกินเลย มาจากพี่น้อง
อะไรกับแม่
อืม อืม เอามา แม่ไม่อิ่ม
อืม
ใส่อีกวางเลยวางเลย
แล้วก็แกะอันนี้
อุ๊ย จ้าน้องอยากกิน
นี่
แม่ยังบอก
สวย
จ้าจ้าเอาใส่ อ่ะหนูหนูยืนกินนี่เลย กินเลย ลูกก็อยากกินน้ำ
หนูหนู แล้วหนูนี่เดป่ะ แล้วนี่
เอากินได้สมบ่ กินได้บ่ลูก กินบ่ได้มันปวดแขวลูก
มันเป็นหยังดอก
อืม
แล้วหนูนี่ล่ะ
มันปวดแขวเด้ ปวดแขวเด้ลูก
มันเป็นหยังดอก
หมอเขาห้าม ยังมาให้กิน
อืม
อืม เขาห้ามด้วยกินบ่ได้
ฟ้าฟ้าฟ้าหาอยู่
เสร็จเลย
อืมใช่หมอห้ามพี่จากินใช่ไหมวายุ
ใช่ คุณคุณคุณ
อืม
หมอก็เอาเอาฟันออกปากเลย
ใช่
ใช่นะ
อืม ฟันมันจะ ออกปากกินไม่ได้ อืม ที่โจรหลานเด้ หมอเขาห้ามลูกเอ้ย อืม มื้อนี้ก็สิแบบจัดเต็มค่ะพี่น้องค่ะบ่จัก อันปลาหมึกบ่จักปูตัวใหญ่ๆมีไข่แซ่บๆ
มือนี้เราคือจัดเต็ม
อืม น้องจาบ่กินนำเนาะเลยจัดเต็ม
เออ
หยอก คิดอยากเนาะบ่ได้กินหลายมื้อ อืม
โอ้พระเจ้า
แคบหมูก็แบบ กรอบอีหลีจ้ะ อืม อื
ป้าป้า
ม
ป้ามึงว่าอยู่
อืม
ขอบคุณครับ
น้องให้กินเส้นเปล่า
อืม
เป็นไดฝีมือปาก
อ่ะ
ปู เอาวะ
อืมกินจ
เป็นไข่เด้อลูกแบบเป็นไข่แดงๆเลย เนี่ยพี่น้อง เป็นแบบปูตัวแม่จากไข่แดงๆมันๆ เบิ่งได้ป่าสิบีให้เบิ่ง โอ้โห จ้า
ำอืม
ไง
กินปะ <laughs> เอา นี่มาดูดปูเอามันบ่ได้เผ็ดปานนั้นดอก อืม จน <laughs> อ่านี่ปูนี่อะ
ขอบคุณค่ะ
ปูนี่ <laughs> พี่น้องจ้า ป๊าดแต่งหน้าบ่ได้เบิ่งอ่า บ่ได้เบิ่งกระจกเลยบ่ได้เปิดไฟแก้มมือแดงค่ะ อืม
อืม
คนมักกิน คนอ้าวหนูไม่กินเหรอลูกวายุไม่กินเหรอ
กินอยู่
คนคนมักกินตำบักหุ่ง มันอดบ่ได้ดอกบ้าบ่ น่ะไข่ พี่น้องมันปู
อืม
อืม
กินเส้นนำแหน่กินนี่นำแหน่
อืมเอาเลยปลาหมึกอะ เอาบอมไม่นี่สินี่ปูนะ เอาปูอีกบ่
จ้ะ อืม
อือ หือ ปูจังสิเลยพี่น้องอ่ะน้องจานี่ ปูนี่ นี่กรอบๆอันนี้กรอบๆนี่ปลาหมึกนี่ เอา
ก็
อืม หวาน หวานแฮง เอาปู กิน แคบหมูกินได้อยู่บ่ <laughs> ลุงว่ะจ้ากินได้อยู่บ่กินคลิปได้บ่ ได้ลุงน้องจ้าเจ็บแขวว่าละตัวมันสิอดบ่ได้
อ่ะ
มากินตอนหน้าเนาะ อืมแคบหมูบ่บ่แข็งลูก กินได้อ่อนเออสวยอยู่ อืม
อือหือ
เนาะ อืม
เอาไปค่ะ
อืม ไปถอนฟัน
โอ้ เต็มเลย
อื
อื
ม
ม กิน ครับ
ฮัลโหล
อืม
ผมนี่ผมเก้
อืม
แซ่บอ่ะ
เบียร์สิบอกว่า เบียร์ตำบักหุ่งเทื่อแรกในชีวิตเลยอ่ะ
แซ่บ
เบียร์บ่เคยตำเลยพี่น้อง
ให้อยู่บ่เค็ม
<laughs> โอ้ยมื้อนั้น มันลวงซื่อดอกบ่แม่นลวง บ่คิดว่ามันสิเค็ม อืมแซ่บ เค็ม
แซ่บเอิง
อืม กรอบกรอบปลาหมึก อืมอันนี้ปอนกันละ หนวดหมึกจ้ะ นี่ไง อืม เอาละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปเล่มหลังกล่องด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมือนี่ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องหนุ่ยไปขายของจากเบยูก็เด็กหน่อยนะจ๊ะก็เลย อยากกินก็เลยถ่ายคลิปสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
ครับวายุวายุกินเป็นไหมส้มตำ
ไม่เป็นเลย
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ